สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 23 เมษายน 2567 ค่ะ ราคาทองคำเข้าสู่โหมดของการปรับฐานอย่างสมบูรณ์ โดยเมื่อวานนี้ปรับร่วงลงกว่า 50 เหรียญ และเช้านี้ยังคงปรับตัวลดลงอยู่ที่ระดับ 2,304 เหรียญ โดยภาพรวมการปรับตัวลดลงของราคาทองคำคาดว่าจะมีการปรับฐานประมาณ 5-10 วัน จากสภาวะสงครามที่ดูสงบลง ดังนั้นยังคงเน้นย้ำให้นักลงทุนบริหารพอร์ตลงทุนให้ดี และไม่ใช้เลเวอเรจมากนัก เนื่องจากราคาทองคำที่แกว่งตัวอาจทำให้เกิดสภาวะ call margin ได้ทั้งขาขึ้นและขาลง ซึ่งนักลงทุนจะต้องใช้ความระมัดระวังและรอบคอบในการใช้ Margin และ Leverage สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐวันนี้ได้แก่ ค่าประมาณการผลิต และค่าประมาณการล่วงหน้าของดัชนีผู้จัดการฝ่ายซื้อ รวมถึงยอดขายบ้านใหม่ คาดการณ์ว่าจะออกมาเพิ่มขึ้นจากเดิม ในส่วนของดัชนีดอลลาร์ยังคงอยู่ในระดับสูง โดยเมื่อวานนี้เปิดที่ระดับ 106.12 จุด และปิดที่ระดับ 106.10 จุด ขณะที่เช้านี้ยังคงทรงตัวอยู่ที่ 106.10 จุด รวมถึงบอนด์ยีลด์ของสหรัฐยังคงอยู่ในระดับสูงเช่นเดียวกัน ในส่วนของกองทุนทองคำ SPDR เมื่อวานนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ปัจจุบันถือครองที่ 831.9 ตัน วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำร่วงลงอย่างรวดเร็วตามกระแสของการตก เมื่อมีการตกก็มักจะตกแรงและเร็วตามมา หลังจากที่ราคาทองคำปรับตัวขึ้นไปอย่างรุนแรงเช่นเดียวกัน สำหรับวันนี้นะคะ แนวรับที่ 1 2,260 เหรียญ แนวรับที่ 2 2,250 เหรียญ ส่วนแนวต้าน ต้านที่ 1 2,330 เหรียญ ต้านที่ 2 2,340 เหรียญ แล้วกลับมาพบกับห้างทองบุญครองพร Morning Report ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ